โอ้ย ได้ยังแล้วครูบาบ่เนี่ย เอ้า
ปลาดุกเลย
เจ้าเมนูหยังก่อนมื้อเนี่ย
ผัดปลาดุก
ตากล้อง มาเบิ่งใกล้ๆ ครับตากล้อง เอ้า
มาที่พวกนี้ครับ อ๋อ ก็บอกอยู่ เอ้า ปลาดุกใส่ ปลาดุกใส่
ปลาดุกที่ใส่ เอา เอา ปลาดุกใส่ครับ นี่ แบบนี้เลย เอ้า คุณตากล้อง หม่องนั้นมันควันครับ มาเบิ่งใกล้ๆ พี่ เออ นี่ล่ะผัดปลาดุก โอ้ ผัดอันหยังก็สิ
ผัดผักบุ้งใส่ปลาดุก
เออ ผัดผักบุ้งใส่ปลาดุก
แม่น
ว่าแม่นเจ้าแรกของโลกเลยก็ว่าได้ครับ เออ มาครับ บัดนี้ต่อไปปรุง คุณตากล้องมาใกล้ครับ นี่ อันนี้เป็นซอส ซอสหอย ซอสหอย เออ เออ อันนี้นี่ขาดบ่ได้อีหลีเนาะเนี่ยเนาะ
ขาดบ่ได้
เออ
น้ำปลาใส่วัด
หลายเด้อ เค็มเด้อ เอาสั่นมันก็บาดมือหลงมา เออ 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 อ่ะ ต่อไปผักบุ้งครับ ผักบุ้งนาเฮานี่ล่ะ บ่แม่นผักบุ้งจอกบุ้งจีนดอก นี่น้ำคลองเนี่ย นี่ไฟแดงของแท้นี่นะ เออ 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 อย่าฟ้าวยำแฮง อย่าฟ้าวยำแฮง ครูบา เออ ฮึบ ฮึบ เออ พอ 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 อย่าให้มีครั้งที่สี่ เออ เป็นจั่งใด
โอ้ แต่แซ่บดิ
อุ้ย มันก็มากเลยติ เอาถาดมาวัด เอาถาดมา ถาดมา เออ สุกเรียบร้อยครับ ฝนก็กำลังแฮงบัดน่ะ อุ้ย นี่ละผัดปลาดุก ใส่ผักบุ้ง เออ ผักบุ้งใส่ปลาดุก ว่าแม่นเจ้าแรกของโลกเลยก็ว่าได้ แม่นบ่ครูบา
แม่น
ผัดผักบุ้งไฟแดง แบบเค่งๆ เออ เออ มา พี่น้อง ฝนก็มาแล้วครับบาดเนี่ย เคยบ่ เคยผัดใส่ปลาดุกบ่
เจ้าอะติ
แต่ว่า
ข่อยโลด
มันจะได้อยู่ ถ้ามีเนื้อคุยพร้อมเนาะ
ว่ามัน
เสร็จแล้วครูบา
ครับ
เมนูใดบ่แซ่บเนาะบัดเนาะ มีแต่เมนูปลาดุกหลายจนได้เลี้ยงปลาดุกยังว่าซุมื้อนี้ เสร็จแล้ว ฝนมาแฮงนะครับ เอา สำหรับมื้อนี้ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง อาจจะคลิปอาจจะสั้นแน่เนาะ เพราะว่าไอ้สภาพอากาศบ่เอื้ออำนวยครับ สำหรับมื้อนี้หาหม่องลงศูนย์ หาหม่องสุดยอด มันน่ะครูบากด
จุดต่อตือไฟมันเนาะ
เออ
สุดยอด บอกให้กันเถอะ
ฝนตกแฮงนะครับ เอา ฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องกดแชร์ กดติดตามให้แบบเก่งสตูดิโอ ซิกแบบเก่งๆ นะวะ ครับ คลิปนี้ขอตัวนะครับ